สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ออกหมายจับอีกหนึ่งหมายจับนะคะสำหรับ คดีทนายดังเนาะก็คือออกหมายจับพี่สาวภรรยาของตัวเองนะคะ ก็คือ อยู่ในขบวนการที่บอกว่า เอาเงิน สามสิบเก้า ล้านออกจากธนาคารนั่นแหละค่ะเนาะก็คือ มีคนไปด้วยกันสองคน ยี่สิบ ล้านที่ขนเงินออกไปจากธนาคารนะคะ อีก สิบเก้า ล้านก็สามีภรรยา ก็เข้าไปอยู่เรือนจำ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนาะนะคะ รวมถึงทนายดังนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้ก็ วันนี้ก็ออกหมายจับอีกหนึ่ง จับที่ห้างดังนั่นแหละค่ะเนาะ ส่วน อีกคนที่เป็นคนขับรถที่เป็นอดีต ไม่ใช่อดีตที่เนาะเป็น อดีตลูกความอะอดีตลูกความนั่นแหละค่ะเนาะที่เป็นทหารนั่นแหละค่ะเนาะไม่ได้ออกหมายจับนะคะ ในในในส่วนนี้ก็คงจะให้การเป็นประโยชน์ และคงจะกันไว้เป็นพยานเนาะถ้าถ้าไม่มีหมายออกนะคะ ความเข้าใจเราก็คงประมาณนั้นนะคะ ทุกคนเนาะ ส่วนเมื่อวานที่ที่ มายเลิฟ เจ พูดถึงก็คือ คดีของ นะคะสส นะคะนักการเมืองท่านหนึ่งเนาะ ที่โดนหมายจับ พร้อมกับผู้เป็นแม่นั่นแหละค่ะแต่ว่าแม่นี้ได้ประกันตัวนะคะ แต่ว่าผู้เป็นลูกนี้ ยังไม่ได้ประกันตัวเนาะนะคะ เพราะว่าแม่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดแม่จึง ได้ประกันตัวออกมานะคะ อันนี้ก็คือไม่ทราบนะทั้งๆที่ ผู้เป็นแม่นี้จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีเป็นร้อยล้านใช่ไหมคะ ในข่าวที่เราติดตามมา แต่ได้ประกันตัวนะคะ ในอีกหลายๆคนที่เข้าไปมีส่วนพัวพันในคดีฉ้อโกงต่างๆที่เกิดขึ้น นี้ก็ยัง ยังไม่มีใครได้ประกันตัวเนาะนะคะ หรือจะเป็น ลูกสาวของหมอบุญ หรือภรรยาของหมอบุญ อันนี้ มายเลิฟ เจ ไม่รู้ว่าได้ประกันตัวหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ไปดูข่าวเยอะเนาะนะคะ แต่รู้ว่าไปให้ปากคำอาจจะได้ประกันตัวหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยว มายเลิฟ เจ ต้องไปดูข่าวอีกทีนึงเนาะก็เลยไม่กล้าเล่าไปนะคะว่า ได้ประกันตัวหรือเปล่า แต่สำหรับแม่สสท่านหนึ่งที่อยู่ในสภานั่นแหละก็ได้ประกันตัวออกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคนถึงจะมีเงินหมุนเวียนเข้าบัญชี แล้วก็โอนไปให้ลูกอีกทีนึงเนี่ย ในเงินในบัญชีมันหมุนเวียนเป็นร้อยล้าน แต่สามารถประกันตัวออกไปได้เพราะเหตุผลใดเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะคะในส่วนนั้นเนาะ นะคะ และคดีที่จับ หมายจับพี่สาว เนาะพี่สาวเมียนี่แหละค่ะเนาะก็เพิ่งออกไปวันนี้ใช่ไหมคะทุกคนคงได้เห็นข่าวแล้วเนาะ ในกรณีนี้อาจจะให้ปากคำไม่หมดแล้วมั้งว่าเงินที่ได้ไปเอาไปไว้ส่วนไหนบ้างนั่นแหละค่ะก็คือยังไม่ได้ ให้ปากคำเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะถึงมีหมายจับออกมา ไม่รู้จะได้ประกันตัวหรือเปล่านะคะ และอีกอย่างที่เป็นที่น่า อย่างอย่างคนเราสามีภรรยากันใช่ไหมคะที่ยังแต่งงานกันอยู่เนี่ย ก็คือ มายเลิฟ เจ ได้ไปดูข่าวเนาะว่า ผู้เป็นภรรยาเนี่ย จะเอาบ้าน นะคะไปวางไว้ให้กับ ทนายของคุณอ้อยเนาะว่าจะขอคืนบ้านแล้วก็ขอประกันตัวอะไรประมาณนี้แหละค่ะออกมาเนาะแต่ว่าผู้เป็นสามีก็คือทนาย ก็พูดขึ้นมานั่นแหละอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้แต่ว่าท่านทนายเป็นคนเปิดเผยเองในรายการใช่ไหมคะบอกว่า ถ้าเอาให้เมียประกันตัวออกมาแล้วเขาล่ะจะเอาส่วนไหนประกันออกมาใช่ไหมคะในส่วนนั้นเนาะ ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆอย่างนี้ ไม่รู้ว่ามันจะได้ประกันตัวออกมาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าหลักฐาน จากผู้แจ้งความก็คือคุณอ้อยเนี่ย ถ้าเราติดตามข่าวเนี่ย คนติดตามข่าวนี้ เชื่อมั่นและมั่นใจเลยว่าหลักฐานข้อมูลมันเห็นได้ชัดนะคะ มันเห็นความจริงได้ชัดน่ะ มันจะได้ประกันตัวหรือเปล่าล่ะในส่วนนั้นเนาะแต่สำหรับเราที่ที่เห็นข่าวนะคะและก็ได้เห็นการเปิดเผยหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นเลยเนาะ จะได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวก็อยู่ที่ศาลท่านอีกทีหนึ่งเลยเนาะในส่วนนั้นนะคะแต่สำหรับเราก็คือวงเงินมันก็เยอะแล้วก็เจ้าของเขาที่เขามาแจ้งความโดยตรงนะคะเพราะมันเป็นเงินของเขาโดยตรงเนี่ยเขาจะยอมให้ประกันตัวหรือเปล่าล่ะในส่วนนั้นนะคะเพราะว่าเห็นคุณอ้อยบอกว่าก็เต็มที่โดยให้ นะคะคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยคือเดินให้สุดซอยนั่นแหละค่ะ ประ ประกาศออกมาขนาดนั้นแล้วมันจะสามารถประกันตัวได้ไหมล่ะในส่วนนั้นนะเพราะว่ามันเป็นคดี คนคนเดียวไม่ใช่หลายคนเหมือนในคดีดิไอคอนหรือว่า นะคะคดีอื่นเนาะนะคะอย่างอย่างสส ท่านนี้ที่พูดถึงเนี่ยนะคะก็คือเป็นคดีของเกี่ยวกับดิไอคอนใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะมีสายเงินไปต่างๆนานาที่เกิดขึ้นแล้วแต่ว่า ทางนะคะ ศาลหรือว่า อัยการท่านจะสามารถให้ ประกันตัวได้หรือเปล่าก็คือทางศาลนั่นแหละเนาะนะคะอัยการยื่นเข้าไปศาลพิจารณาลงมา จะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวก็อยู่ที่ศาลนั่นแหละค่ะเนาะแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ มันแตกต่างจากคดีของคุณอ้อยคดีของคุณอ้อยนี้ก็คือคุณอ้อยคนเดียวเลยเห็นไหมคะแต่จะมีใครเสริมเข้ามาในอดีตหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะคะคือเขาจะมีการแจ้งความเกิดขึ้นใหม่อีกหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือคุณอ้อยเป็นคนเดียวได้จำนวนเงินเยอะเป็นร้อยกว่าล้านของคุณอ้อยคนเดียวเนี่ย มันจึงมีการ แจ้งความแบบเอาให้ให้สุดนั่นแหละค่ะก็คือไม่รู้ว่าจะประกันตัวได้หรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ที่คุณอ้อยเนาะถ้าคุณอ้อยคัดค้านการประกันตัวเพราะมันเป็นเงินที่เยอะมันก็ไม่สามารถที่จะประกันตัวได้หรือเปล่าในส่วนนี้คือ มายเลิฟ เจ คิดคนเดียวนะคะว่าถ้าเจ้าตัวเนี่ยคัดค้านการประกันตัวไม่ให้ประกันตัวเพราะเป็นจำนวน จำนวนเงินมากมายของคุณอ้อยเนี่ยมันจะสามารถประกันได้ไหมล่ะเพราะว่าเป็นของคุณอ้อยคนเดียวเนาะ อันนี้ก็ว่ากันต่อนะคะในกระบวนการแต่สิ่งที่เรามองเห็นนี่ก็คือโหนะคะ จากหลายคนมากเลยเนาะแล้วก็ข่าวที่ออกมานะคะ บิ๊กเต่าบิ๊กตำรวจเนาะนะคะถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะก็คือบอกว่า ของขวัญปีใหม่ก็คืออาจจะมีนักร้องนักแสดงดาราอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาพัวพันในคดีการฉ้อโกงเกิดขึ้นมากมายเนี่ยจะมีรางวัลให้ในสิ้นปีก็คือของขวัญปีใหม่คือ กุญแจมือนั่นแหละค่ะที่พูดถึงนั่นแหละค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นการฟอกเงินกันอะไรก็แล้วแต่ฉ้อโกงต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะมี นะคะหมายจับออกมาเรื่อยๆเราคอยติดตามกันนะคะทุกคนเนาะเพราะว่ามันเป็นคดีดังมากเลยไหนจะของหมอบุญนี่ก็หูป่าไปไม่รู้กี่ร้อยล้านเนาะกี่หมื่นกี่พันล้านนะคะเนี่ยแหละค่ะการฉ้อโกงต่อให้เราฉ้อโกงได้มาโดยปุ๊บปั๊บรวยปุ๊บปั๊บเนี่ย มันนำภัยมาหาตัวเองเพราะจากความว่า ไม่ซื่อสัตย์ของตัวเองนี่แหละค่ะ เมื่อไหร่ที่เราไม่มีความซื่อสัตย์นะคะวันหนึ่งมันก็จะนำคดีความหรือการถูกหมายจับนะคะ เข้าไปติดคุกติดตารางจากการกระทำของเรานั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ กรณีที่อวดร่ำอวดรวยนี่แหละค่ะโพสต์ลงต่างๆนานาว่าตัวเองรวยปุ๊บปั๊บทำงานผลสำเร็จอะไรมากมายเนี่ย แต่ถ้ามันไม่ซื่อสัตย์เขาสาวถึงเมื่อไหร่ คดีจะตามมาทันทีนะคะ ก็เนี่ยแหละคนไทยทุกคนถ้าเราทำมาหากินสุจริตนะคะไม่จำเป็นต้องอวดร่ำอวดรวยหรอกค่ะมีก็เก็บไปของเรานะคะ เราอยู่ดีกินดี เจริญงอกงามด้วยหน้าที่การงานของเราด้วยความบริสุทธิ์ใจขาวสะอาดเนี่ยมันจะไม่มีภัยมาถึงเราทั้งสิ้นนะคะ นี่แหละค่ะอุทาหรณ์เนาะคะ การร่ำรวยแบบผิดนะคะธรรมชาติหรือครับ เขาเรียกอะไรร่ำรวยข้ามคืนเนี่ย มันส่งผลเสียอย่างไรจาก ถ้าร่ำรวยแบบข้ามคืนโดยที่เป็นเงินสุจริตอันนี้เราขอเยินยอในความสามารถนะคะในการทำงานของท่านแต่ถ้าร่ำรวยแบบภายในพริบตาเนี่ย ได้มาโดยไม่ถูกต้อง นะคะและมันเป็นคดีความ ที่ไปหลอกลวงคนอื่นเข้ามาเนี่ยสังคมก็จะตราหน้าแล้วค่ะว่าเราขี้โกงฉ้อโกงนะคะของคนอื่นเข้ามาเนาะเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ